ตอนที่ 14 ว่าด้วยเรื่องพิเศษเกี่ยวกับวิปัสสนูกิเลสว่าไว้ดังนี้ ถ้าจะมีปุจฉาว่าเมื่อโยคีบุคคลบรรลุถึง อุทยัพพยญาณอย่างอ่อนนี้แล้ว เหตุไฉนจึงต้องมีวิปัสสนูกิเลส เกิดขึ้นเล่า คำวินิจฉัยก็คือ วิปัสสนูกิเลสเท่านั้นเกิดขึ้น ด้วยอำนาจสมาธิ คือ โยคีบุคคลปฏิบัติมาถึงขั้นนี้แล้ว กำลังสมาธิจะดีขึ้นมาก ทำให้จิตใจผ่องใส เป็นเหตุให้ พบสิ่ง ที่แปลกประหลาดและก็มหัศจรรย์ที่ตนไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเช่น โอภาสเป็นต้น การที่โอภาสเกิดจากจิตใจ ผ่องใส นี้ มีตัวอย่างคือ พระฉัพพรรณรังสีของสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมโลกุตราจารย์ เมื่อทรงพิจารณาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั้น ขณะที่ทรงพิจารณาคัมภีร์ที่หนึ่ง ถึงที่หก ก็ทรงมี พระอากัปกิริยาเป็นธรรมดา เหมือนกับการพิจารณาทำตามปกติ มิได้มีสิ่งใดพิเศษเกิดขึ้น แต่เมื่อทรงพิจารณาถึงคัมภีร์ที่เจ็ดคือ คัมภีร์ปัฏฐาน ก็เกิดฉัพพรรณรังสีรอบพระวรกาย และที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งคือ รัศมีได้พวยพุ่งจากเปลวพระเกศขึ้นไปเบื้องบน ทะลุ พรหมโลกไปสู่ อัสดากาศ รัศมี เบื้องบาท พวยพุ่งทะลุลง ต่ำ ทะลุแผ่นดินทะลุน้ำ รองแผ่นดิน ทะลุกองลม ไปสู่อัสดากาศ รัศมีเบื้องหน้า เบื้องหลังพวยพุ่งไปสู่อนันตจักรวาล ทั้งนี้ก็เพราะ พระพุทธเจ้าทรงมี พระหฤทัยผ่องใสเบิกบาน จึงได้ปรากฏฉัพพรรณรังสี มีพระรัศมีเป็นไปเช่นนั้น อันหนึ่ง ในขณะที่พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ตามปกติก็ดี ขณะที่ทรงแสดงพระอภิธรรมหกคัมภีร์ก็ดี ธรรมเหล่านั้นยังไม่กว้างขวาง ไม่เพียงพอแก่พระสัพพัญญูตญาณของพระองค์ ที่ทรงได้สร้าง พระปัญญาบารมีมาถึงสี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัป แต่เมื่อถึงคัมภีร์ปัฏฐาน ซึ่งมีเนื้อความเป็นอนันตนัย ละเอียดตลอดคัมภีรภาพ สุขุมลุ่มลึก กว้างขวาง เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับ เป็นที่เที่ยวไป แห่งสัพพัญญูตญาณ เปรียบเหมือนมัจฉาชาติขนาดใหญ่ในโลกเช่น ปาติมิงคละ หรือปาอานันทะ ถ้าจะแหวกว่ายอยู่ใน แม่น้ำเล็กๆก็ย่อมอึดอัดไม่สะดวกไม่ราบรื่นแจ่มใส ว่ายไป ไม่ได้เต็มที่ แต่ถ้าได้แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรทะเลหลวง ย่อมจะหมดความอึดอัด ได้รับความรื่นเริงเต็มที่ เพราะว่ายไปได้สะดวกข้อนี้ฉันใด พระพุทธองค์เมื่อทรงพิจารณาแสดงคัมภีร์ปัฏฐาน อันเป็นอนันตนัย คล้ายกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล เหมาะแก่การเป็นที่เที่ยวไป แห่งพระสัพพัญญุตญาณอันทรงสร้างสมมานาน สุดที่จะประมาณได้ ย่อมจะทรงมีพระหฤทัยบริสุทธิ์ผ่องใส วิปัสสนูกิเลส ก็ทำนองเดียวกันกับ เมื่อโยคีบุคคลปฏิบัติวิปัสสนา บรรลุถึงอุทยัพพยญาณอย่างอ่อนนี้แล้ว ด้วยอำนาจของสมาธิที่แก่กล้าขึ้น ก็ทำให้เกิดวิปัสสนูกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นโอภาสเป็นต้น เมื่อโอภาสเป็นต้นเกิดขึ้นแล้ว โยคียึดถือเอาไว้และคิดว่า ในการก่อนสภาวะธรรมเช่นนี้ ไม่เคยปรากฏแก่ข้าพเจ้าเลย เมื่อเป็นดังนี้ ข้าพเจ้าต้องเป็นผู้บรรลุ มรรค แน่แท้ แล้วก็ยึดถือสิ่งมิใช่มรรคผล ว่าเป็น มรรคผล อันเป็นผล ให้วิปัสสนาวิถีก้าวออกไปจากทางที่ถูกต้อง เพราะเหตุว่าโยคาวจรนั้นละทิ้งอารมณ์กรรมฐานเสียแล้ว มาชื่นชมยินดี ในวิปัสสนูกิเลส ดังนี้แล การจำแนกอุปกิเลส10โดยคาหะ คือ ความยึดถือ3อย่าง ว่าไว้ดังนี้ วิปัสสนูกิเลส10หรืออุปกิเลส10ที่เรียกว่าเป็นอุปกิเลสนั้น เพราะว่า เป็นอารมณ์หรือเป็นวัตถุที่ตั้งของอุปกิเลส มิใช่เพราะว่า เป็นอกุศลแต่อย่างใด ยกเว้น นิกันติ เป็นทั้งตัวอุปกิเลสด้วย และเป็นทั้งอารมณ์ของอุปกิเลสด้วย อุปกิเลส หรือวิปัสสนูกิเลสนี้ เมื่อกล่าวถึงโดยทางเป็นอารมณ์ หรือเป็นวัตถุที่ตั้งแล้ว ก็คงมี10อย่าง มีโอภาสเป็นต้นดังที่ได้กล่าวแล้ว แต่เมื่อว่าโดยทางคาหะ คือความยึดถือ ก็มี30อย่างคือ เมื่อโยคาวจรยึดถือว่า ไว้ดังนี้ ข้อหนึ่ง โอภาสเกิดขึ้นแก่เราแล้ว จัดเป็น ทิฏฐิคาหะ คือ การยึดถือไว้ด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิ ข้อสองโอภาสที่เกิดขึ้นแก่เรานี้ สวยงามถูกใจจริงหนอถูกใจจริงหนอ จัดเป็นมานะคาหะ คือยึดถือไว้ด้วยอำนาจมานะ ข้อสาม เมื่อโยคาวจร มีความชื่นชมยินดีในโอภาส จัดเป็นตัณหาคาหะ คือ ยึดถือไว้ด้วยอำนาจตัณหาดังนี้ แม้เมื่ออุปกิเลสที่เหลือ ก็มีอย่างละสามอย่างละสาม เหมือนกับโอภาสฉะนั้น จึงรวมเป็น อุปกิเลส30โดยทางคาหะด้วยประการฉนี้ ผู้ไม่ฉลาดในอุปกิเลส ว่าไว้ดังนี้ คือ เมื่ออุปกิเลส เกิดขึ้นเช่นนี้แล้ว ก็ทำให้จิตใจ ของโยคาวจรไม่ฉลาด ไม่เฉียบแหลม หวั่นไหว ฟุ้งซ่านอยู่ในกิเลสเหล่านั้น และด้วยอำนาจ ของคาหะเหล่านั้น ย่อมทำให้โยคาวจรเห็นอุปกิเลสทั้งหลายเนืองๆว่า อุปกิเลสเป็นเรา เราเป็นอุปกิเลส เป็นอัตตาของเราดังนี้ ธรรมชาติ9อย่างคือ ตั้งแต่โอภาสจนถึงอุเบกขา เป็นกุศลแท้ๆเพราะจะเกิดขึ้นได้ต้องใช้ความเพียรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาไม่น้อย แต่ที่มามีสภาพเป็นอุปกิเลส ก็เพราะเมื่อเกิดขึ้นแล้ว อุปกิเลส3คือ ตัณหา มานะ ทิฏฐิ เหล่านี้ได้โอกาสแทรกเข้ามาเช่น เมื่อโอภาสเกิดขึ้น ทิฏฐิก็จะ เกิดแก่โยคี ทำให้นึกคิดไปว่าแสงสว่าง เกิดขึ้นนี้ คงเป็นเพราะตนได้บรรลุธรรม วิเศษ แล้ว ต่อจากนั้น มานะก็เกิดขึ้น ทำให้คิดไปว่า ตนมีบุญแท้ๆ ต่อจากนั้น ก็จะยินดีชอบใจว่า ขอให้เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป อันแสดงว่าตัณหาเกิดขึ้นแล้ว เลยทำให้โอภาส ซึ่งตัวจริงแล้ว เป็นของดีแท้ๆ กลายสภาพเป็นอุปกิเลสไป ในเรื่องนี้ มีอุปมาดังต่อไปนี้ ยังมีอุบาสก ผู้หนึ่ง เป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นหัวหน้ามัคคทายกวัดหนึ่ง แห่งหนึ่ง เป็นที่นับถือของคนทั่วไปทั้งพระภิกษุสมณเณรและชาวบ้าน วันหนึ่งมีเพื่อนขี้เมา3 คนมาชวนไปเที่ยวในตลาด แล้วพากันเข้าไปในร้านสุรา เมื่อนั่งลงแล้ว เพื่อนทั้งสามก็สั่งสุรามารับประทานจนเมา และคุยกันเอะอะ ฝูงชนเดินผ่านไปมาได้ยินเสียงดังต่างๆ ก็เหลียวดู เห็นอุบาสกผู้นั้นนั่งอยู่ในวงเหล้า ก็นึกติฉินนินทา พากันเข้าใจผิดคิดว่า อุบาสกที่ตนนับถือ ในคุณธรรมนั้นกลายเป็นคนดื่มสุราไปเสียแล้ว เพราะเห็นอยู่ว่าอุบาสกนั้นนั่งอยู่ในวงสุรา และสถานที่นั่งก็เป็นโรงสุรา แม้อุบาสกผู้นั่งอยู่นั้นอยู่ในศีล ไม่ได้ดื่มเลย นั่งเฉยๆ อยู่เฉยๆ ก็ต้องถูกนินทาเสียชื่อเสียง เพราะเพื่อนขี้เมา3 คนนั้น เป็นผู้ก่อเหตุดังนี้ ข้อนี้ฉันใดธรรมชาติ9ประการคือ ตั้งแต่โอภาสจนถึงอุเบกขา ก็เหมือนกัน ทั้งที่เป็นของดี เป็นกุศลแท้ๆ แต่ก็ต้องมาเสียชื่อกลายเป็นอุปกิเลสไป เพราะว่าเพื่อนขี้เมาทั้งสามคือ เพื่อนขี้เมาชื่อว่าตัณหา ชื่อว่ามานะ ชื่อว่าทิฏฐิ เป็นตัวก่อเหตุ แต่พอผ่านญาณนี้ไปแล้ว ตัวตัณหา ตัวมานะ ตัวทิฏฐิ ก็ย่อมจากไป ธรรมทั้ง9ประการ ก็กลับกลายเป็นของดีตามเดิม และดีวิเศษเสียด้วย เพราะเป็นโพชฌงค์ คือเป็นองคุณสำคัญของเหตุให้ได้มรรคผล โพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้ ส่วนข้อสุดท้ายคือนิกันตินั้น เป็นตัวอกุศล เป็นอุปกิเลสแท้ๆ อย่างไม่ต้องสงสัย ฉะนั้นในวิสุทธิมรรคจึงแสดงไว้ว่า วิปัสสนูปกิเลสาหิ ปฏิเวทปัตตัสสะ อริยสาวกัสสะเจวะ วิปติปันนกัสสะ จะ นิขิตกัมมัฏฐานัสสะ กุสีตปุคลัสสะนุปัชชันติ ดังนี้ พระอริยบุคคลผู้ถึงปฏิเวท คือ ท่านที่ผ่านโสฬสญาณไปครั้งหนึ่ง แล้วอธิษฐานกลับลงมาถึงญาณนี้อีกหรือ พระอริยบุคคลที่สูงขึ้นไปกว่านี้ก็ดี โยคีผู้ปฏิบัติผิดทางก็ดี โยคีผู้เกียจค้านทอดทิ้งกรรมฐานก็ดี คนเหล่านี้ย่อมไม่พบวิปัสสนูกิเลสเลย คือ ท่านที่ผ่านโสฬสญาณ อันหนึ่งท่านกล่าวว่า สัมมาปฏิปันนกัสสะปะนะยุตตะ ปะยุตตัสสะอารัฐ วิปัสสกัสสะกุลปุตตัสสะอุปัชชันติเยวะ ดังนี้ ส่วนผู้ปฏิบัติถูกทาง ย่อมพยายามกำหนดวิปัสสนาไม่ท้อถอย จนถึงอุทยัพพย ญาณอย่างอ่อน ย่อมจะพบ วิปัสสนูกิเลส เหล่านี้แน่นอนดังนี้แล ผู้ฉลาดในอุปกิเลส ว่าไว้ดังนี้ แต่สำหรับ โยคาวจรที่ฉลาดฉลาด เป็นบัณฑิต เฉียบแหลม ประกอบด้วยความรอบรู้ เมื่ออุปกิเลสทั้งหลายมีโอกาสเป็นต้น เกิดขึ้นก็กำหนดรู้กำหนดรู้ ใคร่ครวญใคร่ครวญ ด้วยสติปัญญาดังนี้ว่า ข้อหนึ่ง โอภาสนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว แต่สภาวะของโอภาสนั้นไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่งอาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความดับไป เป็นธรรมดา ดังนี้ ข้อสอง ถ้าโอภาสนี้เป็นอัตตาแล้ว การยึดถือโอภาสว่าเป็นอัตตา ก็สมควร แต่โอภาสนี้ มิใช่อัตตา เป็นอนัตตา เพราะว่า ไม่เป็นไปในอำนาจ เป็นอนิจจัง เพราะว่า มีแล้วหามีไม่ เป็นทุกขัง เพราะว่า มีการเบียดเบียนดังนี้ ครั้นเมื่อโยคาวจรใคร่ครวญดังกล่าวมาแล้ว ก็จะเห็นเนืองเนือง ในโอภาสว่า โอภาสนี้ มิใช่ของเรา เรามิใช่โอภาส โอภาสนี้ มิใช่อัตตาเรา แม้ในอุปกิเลสที่เหลือ ก็พิจารณาในทำนองเดียวกัน และเมื่อโยคาวจร เห็นอยู่เสมอเนืองๆ อย่างนี้ ก็ไม่หวั่นไหว ไม่สั่นคลอนด้วยอำนาจของอุปกิเลสทั้งหลาย เหตุนั้นพระโบราณอาจารย์จึงกล่าวไว้ว่า โยคีบุคคลนั้น กำหนดรู้ฐานะ คือวิปัสสนูกิเลส10ประการนี้ด้วยปัญญาแล้ว ย่อมเป็นผู้ฉลาดใน ธรรมุทัจจะ และย่อมไม่ถึงความฟุ้งซ่านดังนี้แล เมื่อโยคาวจรปราศจากความฟุ้งซ่าน ชื่อว่า ถางชัด คืออุปกิเลสครบ30อย่างได้แล้ว กำหนดรู้ว่าสิ่งใดเป็นมรรค และมิใช่มรรค เช่น ธรรมทั้งหลายมีโอภาสเป็นต้น มิใช่มรรค แต่ วิปัสสนาญาณที่พ้นแล้ว จากอุปกิเลสและดำเนินไปตามวิถีแห่งวิปัสสนานั้น เป็นมรรค ปัญญาที่รู้ว่ามรรค มิใช่มรรคนี้ เกิดแต่โยคีใด ก็เป็นอันว่าโยคีนั้นบรรลุถึง มัคคา มัคคญาณทัศนวิสุทธิดังนี้แล เมื่อโยคีได้ปฏิบัติวิปัสสนาภาวนามาจนบรรลุถึงมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธินี้ ถือว่า ได้ทำการกำหนดรู้ในสัจจะสาม อย่าง ด้วย โลกิยปัญญาดังนี้ ข้อหนึ่ง กำหนดรู้ทุกขสัจจะ ด้วยการกำหนดรู้รูปนาม ในทิฏฐิวิสุทธิ ข้อสอง การกำหนดรู้สมุทัยสัจจะ ด้วยการกำหนดรู้ปัจจัยของนามรูปในกังขาวิติรณ วิสุทธิ ข้อสาม กำหนดรู้มรรคสัจจะ ด้วยการกำหนดรู้มรรคโดยชอบ ในมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ดังนี้แล พลวะอุทยัพพยญาณว่าไว้ดังนี้ พลวะอุทยัพพยญาณหรือ อุทยัพพย ญาณอย่างแก่ อุทพยญาณในเบื้องต้น ไม่สามารถกำหนดรู้ไตรลักษณะ ตามความเป็นจริงได้เพราะถูกอุปกิเลส10ทำให้มัวหมองลงฉะนั้น โยคาวจรจึงทำความเพียรพยายามต่อไปอีก จนสามารถพ้นจากอุปกิเลส10แล้ว อุทธัพพยญาณอย่างแก่ ที่พ้นจากอุปกิเลสก็ จะเกิดขึ้น แล้วสามารถกำหนดรู้พระไตรลักษณ์อย่างมั่นคงชัดเจน ถามว่า ไตรลักษณะ ทั้งหลายไม่ปรากฏ เพราะอะไรปิดบังไว้ และเพราะไม่ มนสิการอะไร ดังนี้ ตอบว่า อันดับแรกอนิจจลักษณะ ไม่ปรากฏนั้น เพราะสันตติปิดบังไว้ และเพราะไม่มนสิการ ความเกิดและความดับดังนี้ ทุกขลักษณะไม่ปรากฏนั้น เพราะอริยาบถทั้งหลาย ปิดบังไว้ และเพราะไม่ มนสิการความเบียดเบียนเฉพาะหน้า ด้วยความเกิดขึ้นและความดับไปดังนี้ อนัตตลักษณะ ไม่ปรากฏนั้น เพราะคณะ ความเป็นก้อน ความเป็นแท่งหรือเป็นกลุ่มก้อนปิดบังไว้ และเพราะไม่มนสิการถึง ความ สลายตัวของธาตุต่างๆดังนี้ แต่เมื่อโยคาวจรกำหนดรู้ความเกิดและความดับแล้วเพิกถอนสันตติออกไป อนิจจลักษณะก็ปรากฏ โดยสภาวะของตนตามความเป็นจริง เมื่อมนสิการความเบียดเบียนเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าอยู่เนืองๆแล้วพิจารณาเพิกถอนอริยาบถ ทุกขลักษณะก็ปรากฏ ตามสภาวะของตน ตามความเป็นจริง และเมื่อกระจายธาตุต่างๆออกไป แล้วทำการกระจายคณะ ความเป็นแท่งหรือเป็นกลุ่มหรือเป็นก้อนออกเสีย อนัตตลักษณะ ก็ปรากฏตามสภาวะของตน ตามความเป็นจริงดังนี้ เมื่อโยคาวจรเจริญวิปัสสนาภาวนา จนบรรลุถึงอุทยัพพยญาณอย่างแก่แล้ว ย่อมพิจารณากำหนดรู้ในลักษณะสามดังนี้คือ ข้อหนึ่งอนิจจลักษณะ คือลักษณะของความไม่เที่ยง หมายถึงความที่สังขารเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้ว ก็ดับไป หรืออาการ และวิการที่มีแล้วหามีไม่ ดังนี้ ข้อสองทุกขลักษณะคือ ลักษณะของความเป็นทุกข์ หมายถึงอาการเบียดเบียนเฉพาะหน้า อยู่เนืองๆดังนี้ ข้อสาม อนัตตลักษณะ คือลักษณะของความ ไม่มีอัตตาตัวตน หมายถึงอาการที่ไม่เป็นไป ตามอำนาจบังคับบัญชาของใครๆดังนี้ เมื่อโยคาวจรกำหนดในลักษณะดังกล่าวมานี้ ชื่อว่าอุทพยญาณอย่างแก่ ได้ดำเนินไปตามวิถีหน้าที่ของตนตามความเป็นจริงทุกประการ จบอุทยัพพยญาณ ดังนี้แล